ครับติดตาม Apple Daily ประจำวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับ ทิศทางตลาดหุ้นวันนี้ถ้าเป็นทางฝั่งยุโรปและอเมริกาก็ทิศทางก็เป็นการแรงขายทำกำไรนะครับ หลังจากที่บวกติดต่อกันมา 2-3 วันทำการนะครับ ก็ผันผวนทิศทางก็ยังคงผันผวนตาม ราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับ โดย ราคาน้ำมันวันนี้ถ้า WTI ก็ปรับระหว่างเทรดก็ขึ้นไปเกือบๆ32 เหรียญนะครับ แล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมาหลังจากที่ EIA ก็รายงานในส่วนของสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังคงเพิ่มขึ้นอีก 1.2 ล้านบาร์เรลนะครับ ก็ทำให้ยอดสะสมเนี่ยของสต็อกน้ำมันเนี่ยมันไปอยู่ที่ 504.1 ล้านบาร์เรล ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นระดับสูงสุดนะครับ ก็ทำให้ แรงขายก็มีแรงขายทำกำไรออกมาในช่วงสั้นของตลาดน้ำมันนะครับ ก็ทิศทางก็จะเห็นได้ว่าตลาดเงินตลาดทุนช่วงนี้ก็ผันผวนค่อนข้างมาก มีข่าวร้ายปุ๊บก็ทิ้งในส่วนของน้ำมัน แล้วเงินก็สวิตช์เข้าไปตลาดทองทันทีแสดงว่าปริมาณเงินเนี่ย ก็ยังค่อนข้างจะ ไม่มั่นใจต่อทิศทางของภาวะของการลงทุนในช่วงนี้ ก็ตลาดหนึ่งดี ก็อยู่ตลาดนั้นเวลามีข่าวร้ายปุ๊บก็สวิตช์ออกไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยก็แสดงว่าตลาดยังค่อนข้างจะยังผันผวนอยู่นิดนึงนะในช่วงนี้นะครับ ส่วนในแง่ของทิศทางทางฝั่งเอเชียเองวันนี้ก็ทางตลาดหุ้นอินโดทางธนาคารอินโดก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ 0.25% ก็ลงมาอยู่ที่ระดับ 7% ก็เป็นทิศทางในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่ายอดส่งออกของอินโดเนี่ยเดือนมกราคมก็ยังชะลอตัวลง ลบไป 20.7% year on year ทิศทางการส่งออกเดือนมกราคมของ ประเทศเพื่อนบ้านแถบอาเซียนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับอินโดนีเซียนะฮะจีนเอง เกาหลีใต้อะไรเนี่ยทิศทางชะลอตัวหมด ซึ่งการส่งออกของเราเนี่ย มกราคมคงหนีไม่พ้นทิศทางคงต้องเป็นไปตามประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ ก็ยังเป็นภาพ ความอ่อนไหวของการฟื้นตัวในแง่ของเศรษฐกิจโลกซึ่งช่วงนี้ต้องถือว่าผันผวนค่อนข้างมากตลาดหุ้นของวานนี้เป็นไงบ้างครับ ก็ดูค่อนข้างจะผันผวนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ผันผวนแต่ก็ยังคงทรงตัวได้ดีนะคะ ก็เมื่อวานนี้เซ็ตปิดตลาดมาบวก 6.12 จุดที่ระดับ 1,294.59 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายก็ยังสูงอยู่ดีขึ้นอยู่นะคะ 4.67 หมื่นล้านบาทนะคะ เซ็ตก็เปิด rebound ขึ้นมาแล้วก็เคลื่อนไหวผันผวนในช่วงบ่ายนะคะ แต่ก็ยังประคองตัวเหนือเส้น EMA 10 วันได้นะคะ ส่งผลให้ MACD กับ RSI ที่อ่อนแรงเนี่ยก็เริ่มมีฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อย ประเมินการซื้อขายวันนี้ก็ยังคงเคลื่อนไหวผันผวนอยู่นะคะ แต่ก็ยังคงคาดว่าก็คงประคองตัวในกรอบจนกว่าจะเลือกข้างได้นะคะ แนะนำก็ขึ้นขายลงซื้อตามกรอบไปก่อน โดยมีแนวรับที่ 1,277 ถึง 1,287 จุด แนวต้านที่ 1,300 ถึง 1,310 จุดค่ะ Sector Update นะคะ หุ้นหลัก PTT PTTEP และ AOT แล้วก็กลุ่มแบงค์นะคะ เป็นตัวหนุนให้ดัชนี rebound ขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเขย่าลงในช่วงบ่าย แต่ก็ยังคงยืนอยู่ได้ ขณะที่กลุ่มรับเหมาก็ถูกเททิ้งลงมาหนักเหมือนกันนะคะ แต่ก็มีแรงซื้อช้อนกลับในช่วงบ่ายเหมือนกัน สำหรับวันนี้เนี่ยมีประกาศผลประกอบการของบริษัทที่มีกำไรแล้วก็ปันผลที่ดีนะคะ แล้วก็สกรีนมาก็มีตัวแรก Synnex นะคะ ผลการดำเนินงานก็ยังแข็งแกร่ง มีกำไรเติบโต 192% นะคะ ปันผล 0.22 บาทด้วย XD วันที่ 28 มีนาคมนี้นะคะ Plan B กำไรเพิ่มขึ้น 50% นะคะ ก็มีแนวโน้มรายได้เติบโตต่อเนื่องจากความต้องการโฆษณาผ่านทีวีดิจิตอลสนามบิน แล้วก็โมเดิร์นเทรดนะคะ ตัวที่ 3 ก็คือ TK กำไรเพิ่มขึ้น 106% ปันผล 0.40 บาท XD วันที่ 2 มีนานะคะ จากความสามารถในการบริหารต้นทุนและการควบคุมคุณภาพสินเชื่อ ตัวสุดท้ายคือ Delta นะคะ ก็อาจจะกำไรเพิ่มขึ้น 13% ปันผล 3.10 บาทนะคะ XD วันที่ 1 มีนานี้ สำหรับราคาน้ำมันเช้านี้ที่อ่อนตัวลงแถว 30.4 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ก็อาจจะทำให้กลุ่มพลังงานย่อตัวลงมาบ้าง แต่ถ้าลงมาก็รับได้ค่ะ
ในส่วนของตัวหุ้น Fast Trade นะครับตัวแรกนะครับ BH นะครับ แท่งเทียนเนี่ยก็ทำจังหวะกลับตัวนะครับพร้อมด้วยแรงหนุนจากปริมาณการซื้อขายและก็สัญญาณ MACD นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นประเมินแล้วเนี่ยมีโอกาส rebound นะครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ 232 บาทนะครับส่วนแนวรับเนี่ยเราให้ไว้ที่ 205 บาท แล้วก็จุด stop loss ที่ 198 ครับ ตัวที่2นะครับตัว S11 นะครับราคาเนี่ยก็แกว่งตัวขึ้นระหว่างวันนะครับโดยมี volume เนี่ยสะสมเข้ามาแล้วก็ MACD ก็พลิกตัวยก confirm สัญญาณซื้อนะครับแนะนำเก็งกำไรต่อนะครับประเมินเป้าหมายแนวต้านอยู่ที่ 10บาท40นะครับส่วนแนวรับเราให้ไว้ที่8บาท70แล้วก็จุด stop loss ที่8บาท60ครับ ตัวสุดท้ายนะครับธนพิริยะนะครับหรือ TNP นะครับแท่งเทียนเนี่ยทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นขึ้นมานะครับตามด้วยปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตัว MACD ก็ยังยกตัวเป็นสัญญาณบวกอยู่นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราคาดว่าราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ 1.57 นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1.43 แล้วก็จุด stop loss ที่ 1.39 ครับ ในส่วนของตัว Set 50 Index Future นะครับต่างชาติเมื่อวานก็ long สุทธิอีกแล้วนะครับก็ประมาณ 11,000 สัญญาก็สะสมตั้งแต่ต้นปีเนี่ยอยู่ประมาณ 100,854 สัญญาแล้วนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับวันนี้นะครับสำหรับตัว S50 H16 เนี่ยเราก็แนะนำพิจารณาแนวรับระยะสั้นบริเวณ 809 จุดนะครับเป็นจุดตัดสินใจนะครับถ้าเกิดว่าดัชนีเนี่ยยืนระยะได้นะครับก็แนะนำเก็งกำไรในฝั่ง long นะครับแต่ถ้าเกิดว่าปรับตัวหลุดลงมาครับก็แนะนำ trading ในฝั่ง short ครับส่วนกลยุทธ์การลงทุนระยะกลางนะครับภาพระยะกลางของตัว S50 H16 เนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถทะลุผ่านแนวต้านบริเวณ 823 จุดขึ้นไปได้นะครับจะกลับตัว สู่ทิศทางขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แนะนำเปิดสถานะ long เมื่อดัชนีสามารถทะลุผ่านแนวต้านดังกล่าวครับ
ครับก็ตลาดหุ้นเรา วันนี้ถ้าดูภาพรวมเนี่ยก็คือมัน ดูการบวกเนี่ย ถ้าดูปริมาณหุ้นบวกหุ้นลบเนี่ยมันก็บวกด้วยหุ้นจำนวนไม่กี่ตัวนะครับที่เป็นตัวใหญ่ๆก็ต้องถือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ยังดูไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับก็หลักๆก็ฟื้นในกลุ่มพลังงานนะครับธนาคารพาณิชย์แล้วก็ AOT ซึ่งเป็นตัวที่มีผลต่อดัชนีที่ก็ ยังทำให้ภาพรวมๆเนี่ยมันเหมือนกับการฟื้นตัวยังดูไม่แข็งดีนักนะครับแล้วก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็มีแรงขายออกมาว่าจะเป็นข่าวในตัว CK เองที่มีการปรับอาจจะปรับในแง่ของ มูลค่าโครงการที่ลาวนะครับก็อาจจะทำให้ต้องพูดคุยกันเรื่องถึง การระยะเวลาสัมปทานที่อาจจะต้องเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้
ตัว IRR
IRR ของโครงการนี้ไม่เปลี่ยนมากนักนะครับแล้วส่วนรับเหมาตัวอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ ปริมาณงานที่ประมูลกันเนี่ยยังดูไม่เยอะเท่าไหร่ก็ทำให้อาจมีการโรเตทเปลี่ยนกลุ่มหุ้นกลุ่มเล่นกันนะครับภาพรวมๆเนี่ยวันนี้ถ้าเห็นสัญญาณบวกก็คงยังเป็นยอดสุทธิการทำเปิดลองของต่างชาติในตัวฟิวเจอร์เนี่ยซึ่งตั้งแต่ต้นปีก็ตอนนี้สะสมไปเป็นแสนสัญญาแล้ว
แสนสัญญา
นะเพียงแต่ว่าการซื้อสุทธิที่ไหลเข้ามาในตลาดหุ้นที่เป็นเม็ดเงินจริงๆเนี่ยมันก็มีติดต่อกันแค่2วันทำการก็ต้องรอดูต่อซึ่งคิดว่าแรงซื้อตรงนี้มันจะไหลเข้ามาต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ภาพรวมๆก็ทำให้การฟื้นตัวเนี่ยยังดูเหมือน ตลาดไม่ค่อยมั่นใจนะครับทิศทางเนี่ยก็ผมว่ามันก็คงต้องรออาจจะต้องรอดูถึงการประชุม G20 ปลายเดือนนี้นะครับ26 27 กุมภาพันธ์ที่ เซี่ยงไฮ้นะครับว่าที่ประชุมจะออกจะมีมาตรการหรือว่ามี กฎระเบียบในการควบคุมในแง่ของการรักษาเสถียรภาพความผันผวนของตลาดเงินตลาดทุนยังไงนะครับแล้วก็ในช่วงมีนาคมเนี่ยก็เป็นที่คาดการณ์ว่าการประชุม BOJ หรือว่าการประชุม ECB เนี่ยอาจจะเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมของทั้ง2เศรษฐกิจใหญ่ตัวนี้ออกมาเป็นช่วยหนุนนั้นภาพรวมๆเนี่ยถ้าผ่านกุมภาไปได้เนี่ยมีนาก็อาจจะมีข่าวบวกในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้ง BOJ แล้วก็ ECB ออกมาช่วยนะครับมันตลาดช่วงนี้มันก็ ผันผวนแต่ว่าดูจริงๆนะดูทิศทางเนี่ยดูดัชนี MSCI Thailand MSCI Emerging Market เนี่ยถ้าเอาไปเทียบกับยุโรปกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยความผันผวนในช่วงขาลงเนี่ยมันน้อยกว่าก็แสดงว่าตลาดหุ้นทางแถบ อาเซียนเอง Emerging แถบอาเซียนเองรวมถึงไทยเนี่ยช่วงผันผวนลงเนี่ยมันเริ่มผันผวนน้อยลงแล้วเพียงแต่ว่าปัจจัยบวกที่มันจะมาเข้ามาหนุนเนี่ยมันดู ยังไม่ชัดเจนงั้นกลยุทธ์ที่วางได้ก็คงเป็นลักษณะลงซื้อขึ้นขายนะครับแถวๆ 1,300 ต้นๆเนี่ยดูอาจจะยังไม่ผ่านแต่ลงมาแถวๆ 1,280 ถ้ายืนได้ก็ยังดูว่าทิศทางหุ้นมันยังคงสวิงตัวอยู่ในระดับนี้นะครับยกเว้นมันมีปัจจัยหนุนเข้ามาเห็นวอลุ่มมากกว่า 50,000 ล้านบาทแล้วหุ้นกลุ่มหลักๆไม่ว่าจะเป็นเห็นธนาคารพาณิชย์ยืนกลับมายืนดีทั้งกลุ่มหรือว่ากลุ่มพลังงานจริงๆมันวิ่งขึ้นมาก่อนแล้วเพียงแต่ในช่วงวันนี้อาจจะมีแรงขายออกมาบ้างกลุ่มพลังงานก็ยังน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ช่วยหนุนการในกรณีที่ดัชนีปรับตัวขึ้นนะครับก็เป็น2กลุ่มนะครับหลักๆที่ดูไว้ก็วันนี้ก็ผมให้ดูตัว BBL กับตัวปตท.สผ.เป็นตัวหลักนะครับ ทิศทางลงทุนก็ยังคงต้องรอนะครับแล้วก็เน้นเป็น 10 follow ก็คือผ่าน 1,300 ประเมินว่าหุ้นขึ้นต่อหลุด 1,275 1,280 ดัชนีอาจจะกลับมาอ่อนตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ Apple Daily ประจำสัปดาห์นี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ